สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนอีกครั้ง ในช่องอ๊อฟเสียพนัน วันต่อวันนะครับทุกคน ถ้าผมคุยเสียงไม่ดัง หรือไม่ชัดประการใดก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานดันไปพูดคลิปเยอะลงไป4คลิปเลย วันนี้เลยเสียงแหบเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและก็มาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ ซึ่งตัวของน้องทำงานในคลังสินค้า อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครนี่แหละครับ น้องมีเงินในบัญชีอยู่ 8,000 ครับทุกคน เงิน 8,000 บาทก็คือแบงค์พัน8ใบ แต่มันไม่ได้อยู่ข้างนอกครับ มันอยู่ในบัญชีกสิกร แล้วในตอนนั้นน้องผู้ชายคนนี้เห็นเพื่อนเล่นสล็อต เขาเติมเข้าไป300แล้วเขาได้กำไร ตัวเองก็อยากได้เหมือนเขา คิดว่าถ้าเติมไป300ปั่นเบ็ดละบาท2บาท ก็อาจจะได้เหมือนเขานะ ใช่ครับทุกคน และแล้วน้องผู้ชายคนนี้ก็ห้ามใจไม่อยู่ เติมเงินเข้าไปเล่น เกมแรกที่น้องผู้ชายคนนี้เล่น ก็คือสล็อตสาวถ้ำครับ ตอนนั้นเติมไป300บาท ปั่นเบ็ดละ1บาท มันก็ได้วายบ้าง ได้กินต่อเนื่องบ้าง น้องเห็นตัวคูณ น้องเห็นรางวัลเมกะ รางวัลซูเปอร์เมกะ น้องมีความสุข และในตอนนั้นมีจังหวะหนึ่งได้กินตัวแพงๆ ผสมกับตัวคูณ ได้กำไรมา150บาท น้องก็แจ้งถอนที่450บาท ภูมิใจมากครับทุกคน เงิน150บาทนั้น น้องซื้อขนมห่อหนึ่งครับ20บาท โดยการสแกนจ่าย แล้วก็เอามากินนะครับ มีความสุขมาก ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่แล้วครับ เมื่อมันไม่มีงาน มีเวลาว่างเยอะ น้องก็อยากได้อีก มองดูยอดเงินในบัญชี ก็รู้สึกภูมิใจ เราได้กำไร150ซื้อขนม20บาท ก็ยังเหลือ130จะเล่นต่ออีกก็คงไม่เป็นไร และแล้วก็เติมเงินเข้าไปเล่นอีก300 บาท ลงทุนช่วยอีก170ปั่นไปปั่นมาตอนนั้นได้กำไร200แล้วนะครับทุกคน แต่เพราะความมัน scatter จะมาหรือไม่มานะครับก็ยังสงสัย มีกำไรอยู่แล้ว ก็เลือกปั่นต่อ ตอนนั้นก็มีการเพิ่ม bet เป็น bet ละ4 บาทก็มี5 บาทก็มีเอาง่ายๆว่า เดี๋ยวปรับลงเดี๋ยวปรับขึ้น ตามความเหมาะสมของใจครับ ทีนี้เล่นไปเล่นมาครับ ปรากฏว่าวายก็ไม่มา ได้แต่ตัวถูก กำไรก็เริ่มหมด ทีนี้ก็เริ่มหงุดหงิดนะครับเพราะไม่ได้กินเลย อาจจะตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 400-500 บาท แต่มันไม่ได้แล้ว และในที่สุดเงินกำไรก็หมด จากนั้นก็เริ่ม ลงทุนนะครับ170 บาทที่เติมเพิ่มเข้าไปช่วยนั่นแหละ เล่นไปเล่นมาอีสาวถ้ำมันก็รู้ครับมันก็หลอกกิน ให้ scatter มาแค่2ตัว หรือหลอกมา3ตัว หลอกให้น้องผู้ชายคนนี้ยิ่งตาม และแล้วเงินก็หมด ทำยังไงครับ เมื่อเงินหมด ก็สงสัย เติมเข้าไปใหม่อีก500ตอนนั้นก็มีสลับซื้อฟรีบ้าง แต่ยังไงอีสาวถ้ำก็ไม่แจก และก็ไม่ให้อะไรเลย ปั่นไปปั่นมา แล้วก็หงุดหงิดด้วย หัวร้อนด้วย เพิ่มเบสด้วย คือกดแต่ปุ่มบวกแล้วในครั้งหลัง ปุ่มลบแทบจะไม่ได้มาแตะเลยครับ สุดท้ายเงินก็หมดอีก สงสัยครับ และทีนี้ก็ไปหน้าแอปกสิกรเลย ค้างไว้แค่2อย่าง คือ แอปเว็บพนัน กับยอดเงินในบัญชี พวกเพื่อนๆก็ยุด้วยว่ามึงอย่าไปยอมนะ ถ้ามึงมีเงินมึงตามเลย มันกำลัง ให้อยู่แจกอยู่ คำยุยงของเพื่อนๆเสียงดังมา ในแก้วหูของตัวเองเป็นระยะระยะ คลิปของผมก็ฟังนะครับฟังเมื่อคืนเอง แต่ตอนนั้นอย่าพึ่งพี่อ๊อฟ สถานการณ์จริงเนี่ยผมขอสู้ก่อนเพราะผมมีเงินในบัญชี โอนเข้าไปตามเพื่อนบอก เพิ่มเบสตามเพื่อนบอก ตามคำยุของเขา และในจังหวะหนึ่งครับตัวเองปั่นเบสละ10 บาท แล้ว scatter เข้าครับ พวกเพื่อนๆก็มาช่วยลุ้น ได้หมุนฟรี10 รอบ ยังไงก็ต้องเสร็จกูแน่รอบนี้ แต่ทุกคนเชื่อไหม จบครบ10 รอบ ได้มา74 บาท นี่คือเข้าฟรีใน bet ที่10 บาทนะครับทุกคน ซึ่งไม่ใช่น้อยเลย โมโหมาก แทบปาโทรศัพท์ทิ้ง แล้วก็บ่นว่ามันโกง มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ อะไรวะ แต่ตอนนั้น เหลือบมองเงินในบัญชี มีอยู่ 6,000 บาท นั่นหมายความว่าตัวเองอ่ะ หมดไป 2,000 บาทแล้ว ถ้าหยุดได้หยุดนะ แต่ไม่หยุดครับ เพราะว่าพวกเพื่อนๆก็เชียร์ให้เติมต่อ โดยเขาตะโกนบอกว่าเติมเติมเติม และไอ้น้องคนนี้ ก็ตามน้ำครับ เติมตามเขาบอก เติมเข้าไปครั้งละพัน ครั้งละ1,500ทั้งซื้อทั้งปั่น หวัง จะให้มันแจกแตกมาเยอะ โดยตอนนั้น ตั้งเป้าหมายหรือ กำหนดไว้ว่า ถ้าได้ทุนคืน ก็จะเลิกเลย ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว คิดแค่นี้จริงๆ ทีนี้แหละครับมันไม่เป็นแบบนั้น คืออีสาวถ้ำ มันพร้อมจะล็อกกินอยู่แล้ว เวลาว่างก็ได้ เงินในบัญชีก็มี แล้วก็หัวร้อนใจร้อนด้วย และในที่สุด ผ่านไปไม่นาน เงิน 8,000 บาท ที่จะเอาไว้กินให้ถึง สิ้นเดือน หมดเกลี้ยงครับ ไม่เหลือเลย ตอนนั้นพวกเพื่อนๆก็ไม่ได้เชียร์แล้ว ไม่ได้ยุแล้ว เพราะหมดครับ ยังไม่พอครับทุกคน ไปยืมเงินเขามาอีก 2,000 บาท แล้วก็เติมเข้าไปเล่น ก็อย่างว่าครับ ก็เหมือนที่ผมพูดในข้างต้นเลย ยิ่งเล่นยิ่งเสีย ยิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิด และในที่สุด ก็หมดไปอีก 2,000 สรุปแล้วจริงๆวันนี้ โดนไป 10,000 บาท เรียบร้อยดี ตัวของน้องเงินเดือน 10,800 บาท ถ้าเราลองคำนวณดีๆนะครับ ค่าห้องของน้องเนี่ย 2,000 กว่า ทุกคนก็ลองคิดดูว่าติดลบไหม ส่งกลับไปให้แม่เดือนละ 1,500 แล้วต้องจ่ายพี่สาวเดือนละ 1,000 บาท ไปยืมเงินเขามา 10,000 บาทนะครับทุกคน ไอ้เงินที่ยืม 10,000 บาทนี้ ก็มาจากอีสล็อตสาวถ้ำนี่แหละ ผมพูดแค่นี้ก็ติดลบแล้วครับ นี่คือการเอาเงินอนาคตมาใช้ก่อน พอหมดแล้วเครียดเลยครับ แล้วก็ได้ไลน์มาหาผม บอกว่าพี่อ๊อฟ ผมหมดอีกแล้ว ผมไม่น่าเล่นเลย สล็อตสาวถ้ำเหมือนเดิม นี่ไงครับทุกคน ตอนที่ทุกคนหัวร้อนใจร้อน เคยคิดถึงคำพูดของผมไหม ผมบอกว่า อาการติดพนันกับการเล่นพนันเนี่ยไม่เหมือนกัน คนเล่นพนันเนี่ย5 เดือน เขากลับมาเล่น ถ้าหมดก็เว้นไปอีก5 เดือน เขาจะเสียเงินในส่วนที่เขารับได้ อย่างเช่น300หรือ 1,000 เท่านั้นแหละ นี่คือเล่นพนัน ผมเองไม่ได้ชมนะครับ แต่คนพวกนี้เขาเคยผ่านเวที เขาเคยผ่านสนามแห่งการเจ็บตัวมา เขารู้ดี แต่สำหรับคนที่ติดพนันเนี่ย ได้กำไรแล้ว คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองควบคุมเกมได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆ หรือเจอมันกินจริงๆ ก็จะสติแตก แล้วก็โอนไปเล่น สุดท้ายก็หมด พอหมดแล้วก็ไม่ยอม จะต้องหาทางกู้หนี้ยืมสินเขามา เอามาตามเล่น มันก็เข้าทางอัลกอริทึมของเว็บพนัน เขาก็เอาจนหมด เว็บพนันเนี่ย มันจะผูกติดกับคำว่าเร็วนะครับ เอาง่ายว่าเวลาคุณเล่นได้ไว มันอาจจะโอนเงินให้คุณไวในตอนแรก เพื่อมันเป็นการโปรโมทเว็บมันก่อน ทีนี้เวลาคุณเสีย มันก็จะต้องเอากับคุณให้ไวที่สุด เพราะมันเป็นโปรแกรมของการโกงครับ จะต้องเอาคนเล่นให้หมดเนื้อหมดตัว หรือเอาให้ได้ให้มากที่สุด เท่าที่มันจะเอาได้ แล้วมันก็จะเก็บสถิติไว้ว่ามันกิน user นี้ไปกี่บาท เห็นไหมมันทำงานเป็นระบบเลย แต่พวกเราเนี่ย ไม่เคยคิดถึงระบบของความเสียเลย คิดถึงแต่ระบบของการเคยได้ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ทำให้พวกเราทุกคนน่ะ เลิกพนันได้ยากขึ้น มีหลายคนนะครับ ที่ผมเคยคุยด้วย ในตอนนั้นก็ว่าแย่แล้วหนักแล้ว ผมเองก็อาจจะ ไลน์ไปถามบ้าง ถ้ามีเวลา เพราะในประวัติหรือในกระดาษเนี่ย ผมได้ ทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่าเฝ้าระวัง กลัวจะหวน มันไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรเลยครับ ข้อความแค่ นิดเดียวจากผมว่าเป็นยังไงบ้าง ไลน์ไปหาคุณ นั่นคือผมอาจจะถามความรู้สึกของคุณในตอนนั้น กลัวคุณเล่น และทุกคนเชื่อไหมครับ ว่าสิ่งที่ผม เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ทักไปในวันนั้น มันกลับเป็นเรื่องจริงครับ ก็คือเข้าเล่นครับทุกคน เพราะมีเงินในบัญชี บางคนก็เสีย 10,000 บางคนก็เสีย 5,000 กว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างน้องผู้หญิงคนหนึ่ง น้องก็เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานมาก น้องหมดจากพนันไฮโลครับ ก็คือคิดเหมือนกันหมดแหละ ว่างไม่มีอะไรทำ จะเอากำไรแค่100-200คิดว่าไม่น่าจะเสียเยอะ แต่เวลาหัวร้อนใจร้อนมา น้องก็เอาจนหมดหน้าตักเหมือนกัน หมด 2-3 หมื่นเหมือนกันในตอนนั้น ทีนี้ก็ได้ไลน์มาคุยกับผม ผมเองก็ให้คำแนะนำ บางทีมีคลิป คนที่หมดจาก พนันไฮโล ผมก็จะแชร์ไปให้น้องผู้หญิงคนนี้ได้ฟัง น้องเขาก็บอกว่าหนูก็ฟังคลิปของพี่อ๊อฟ ทุกวัน แล้วก็เตือนสติ แต่ในหัวกระดาษผมยังทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเฝ้าระวัง และในที่สุด เห็นไหมครับทุกคน ขนาดน้องทำงานแบบสุดๆแล้วนะ แทบจะไม่มีเวลาว่าง แต่ก็ยังพลาดเติมเงินเข้าไปเล่นจนได้ มีเงินในบัญชี 40,000 กว่าบาท หมดไป 5,000 กว่า ครึ่งหมื่นเลยครับทุกคน จากการหวนแค่วันเดียว หรือไม่ถึงวัน แค่ไม่กี่ชั่วโมง โดนขนาดนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอนเงินให้แฟนจัดการให้ และเมื่อเช้าก็ได้คุยกับผมอยู่พักนึง ผมเองก็ให้คำแนะนำน้องก็บอกว่าหนูพลาด อีกแล้ว ผมก็บอกว่าเรามีเวลาว่างครับ และก็มีเงินในบัญชี เท่านี้เองครับทุกคน นี่คือส่วนน้อยนะครับ ที่ได้ไลน์มาหาผม คือหมดแค่ 5,000 บางคนน่ะหมดเป็นแสน บางคนเนี่ยเป็นล้านเลยนะครับ แต่ผมเองยังทำคลิปไปไม่ถึง อาจจะเตรียมเรื่องไว้แล้ว ด้วยปัญหาอะไรหลายๆอย่างติดธุระ และที่สำคัญที่สุดคือสภาพร่างกาย ตอนนี้กำลังป่วยอยู่นะครับ ป่วยอยู่แต่ก็ยังมาทำคลิปให้กับทุกคนฟังได้ นั่นแหละครับ ก็คือรับปากเอาไว้แล้วเนาะ ไม่อยากเสียฟอร์มนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ให้กำลังใจกันไป ก็สู้ต่อไปนะครับ น้องผู้ชายคนนั้นเนาะ เล่นพนันสล็อตสาวถ้ำตีไปก็หมดเป็นหมื่นนี่แหละ เป็นหนี้เขาอีก เริ่มต้นใหม่นะครับ รวมถึงทุกๆคนด้วย ขอให้ทุกคนเนี่ยเอาให้จริงจัง รู้จักคุณค่าของเงินนะครับ เอาเงินไปกินข้าวดีกว่า เล่นพนัน เสีย100มันก็ไม่ควรเสียนะครับ ถ้าเราเอาเงินไปเสียกับค่าข้าว ค่าน้ำมันรถ หรือค่าอย่างอื่น ที่มันมีประโยชน์กับตัวเราก็ยังดีกว่านะครับ เสียเหงื่อให้การกีฬา ดีกว่าเสียน้ำตา หรือเสียเงินให้กับการพนันนะครับทุกคน เลิกเล่นนะครับ มันได้เวลาแล้ว ใครที่เล่นเลิกเลิกเนี่ย ความคิดของคุณน่ะ มันก็วนลูปอยู่แค่ได้ได้ที่เสีย วันนี้เสียพรุ่งนี้ได้อยู่แบบนี้แหละ บทสรุปมันก็ไปจบด้วยคำว่าหมดอยู่ดี แล้วก็เป็นหนี้เขา ใช่ไหม เราต้องหาจุดยืนใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ด้วยมือของเรา สู้ๆนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตัวผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ